บทสรุป VNL 2024 รอบ final ที่จัดที่กรุงเทพมหานคร ก่อนอื่นนะครับ วันนี้จะมาสรุปให้ฟัง ก็ขอให้เป็นกำลังใจในการกดไลค์ กด Follow แล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะ การแข่งขัน VNL 2024 ประเภททีมหญิงรอบ final นะครับ ก็คือจะเอา 8 ทีมที่ทำผลงานได้ดีที่สุดในรอบคัดเลือกนะครับ โดยที่ใน 8 ทีมที่เอามานั้นต้องรวมกับเจ้าภาพ 1 ทีม คือทีมประเทศไทยเข้ารอบมาอัตโนมัติก็เป็นที่ 8 ของรอบคัดเลือกนะครับ แล้วก็เอาที่ 1 เจอกับที่ 8 นั่นคือไทยเจอกับบราซิล แล้วก็ที่ 2 เจอกับที่ 7 ก็คือ USA เจอกับอิตาลีนะครับ แล้วก็เอาที่ 3 เจอกับที่ 6 นั่นก็คือทีมตุรกีแล้วก็โปแลนด์ แล้วก็เอาที่ 4 เจอกับที่ 5 นั่นก็คือจีนกับญี่ปุ่นเจอกันนะครับ ก็จับคู่เสร็จมาเจอกันในรอบ quarter final หรือว่ารอบ 8 ทีมสุดท้าย ใครแพ้ตกรอบ ผลปรากฏว่า คู่แรกนะครับที่เล่นก็คือจีนกับญี่ปุ่นโชคดีที่ไม่ได้ซื้อตั๋วไปดูในคู่นี้ ก็เพราะว่าจีนเอาตัวสำรองมาก็รู้สึกดีแล้วที่ไม่ได้เข้าไปดูก็ทำให้แพ้ญี่ปุ่นไปค่อนข้างขาดนะครับ แล้วก็รูปเกมก็ไม่ได้น่าตื่นเต้นเท่าไหร่ ต้องบอกอย่างนี้ว่าเพราะว่าจีนเขาไม่ได้เอาชุดใหญ่มาพวกลี่ยิงยิงหยวนหยวนอะไรอย่างเงี้ยกงชิงหยูอย่างเงี้ยก็ไม่ได้มาสักคนก็ถือว่าโอเค ก็ญี่ปุ่นชนะไปง่ายดาย3-0 เซตนะครับ คู่ที่ 2 นะครับต้องบอกก่อนว่าสนามเขาจัดที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมากคือมีสนามเดียวก็คือแข่งทีละแมตช์เลยแมตช์ต่อมาแมตช์ที่ 2 นะครับไทยแลนด์เจอกับบราซิลไทยแลนด์เจอกับบราซิลก็ต้องบอกว่าบราซิลเป็นต่อมากๆเพราะว่าในเวลานั้นบราซิลเป็นที่ 1 ของโลกไทยแลนด์อยู่อันดับที่ 14 ของโลกก็เขาก็เป็นต่อทุกรูปในเรื่องแบบรูปร่างหรือว่าชื่อชั้นเขาดีหมดนะครับแต่สาวไทยแมตช์นี้เราโดยส่วนตัวมองว่าสอบผ่านนะครับถือว่ารักษามาตรฐานการเล่นได้ค่อนข้างดีก็บอกตรงๆคือดูไม่อ่อมแล้วโดยเฉพาะเซตที่ 3 นะครับสาวไทยนำไป 23-21 หรือ 20 ด้วยซ้ำแล้วก็โดนแต่ว่าเล่นดีๆครับมีโอกาสที่จะได้เซตด้วยนะครับแต่ว่าบราซิลก็โหเขาจิตใจเข้มแข็งแล้วก็มี passion ที่จะเล่นจริงๆต้องยอมรับว่าเขาพร้อมกว่าทำให้เขาชนะไป 3-0 นะครับเพราะว่าเขาปาดเซตที่ 3 ไป 25-23 นะครับชนะไป 3-0 เซตนะครับถ้าให้มองว่าบราซิลมีจุดเด่นตรงไหนอ่ะคือบอลแรกเขาดีส่วนหนึ่งแต่ส่วนที่เขาเด่นกว่าทีมอื่นนะที่เราว่าที่เขาชนะตุรกีคือในรอบแรกก็บอกก่อนว่าบราซิลรอบคัดเลือกอ่ะชนะมาหมดทั้ง 12 แมตช์เรียกได้ว่าเก่งมากๆสุดๆมากๆเพราะว่าอะไรเพราะว่าบราซิลอ่ะมีเกมบล็อกที่หนาแน่นจริงๆเกมบล็อกที่หนาแน่นไม่ได้แปลว่าบล็อกแล้วได้แต้มอย่างเดียวนะครับแปลว่าบล็อกแล้วสามารถโต้กลับด้วยเกมรับที่เหนียวแน่นด้วยแบบฝึก skill บอลแล้วก็พื้นฐานบอลมาดีทำให้เขาสามารถแบบโต้กลับคู่ต่อสู้แล้วก็ได้แต้มเยอะมากเล่นกับไทยนะครับก็ชนะไปโอ้ก็ไม่มีอะไรจะเสียก็ถือว่าทำได้ดีแล้วนะครับสาวไทย ฝั่งขวามือครับ อิตาลีเจอกับอเมริกาเป็นคู่ที่ 3 เราก็คิดว่าอิตาลีแหละจะชนะ แต่ในใจเราเชียร์อเมริกาเพราะว่าชอบระบบทีมเขาชอบเขามี facility ในการแก้เกมมีโค้ชประจำตำแหน่งโค้ชนู่นนี่นั่นเยอะไปหมดสตาฟเขาดูเยอะไปหมดอะไรอย่างเงี้ย นี่คือยืนในสนามก็สตาฟปาประมาณ 5-6 คนไปแล้วอะนี่ยังไม่รวมทีม scout ที่อยู่ข้างอัฒจันทร์อีกอะไรอย่างเงี้ยก็คิดว่า อเมริกาน่าจะทำได้ดีกว่านี้คือปรากฏว่าอเมริกาแพ้ไป 3-0 เซตเรียกได้ว่าโอ้โห อิตาลีมาดีจริงๆแต่ว่าเดี๋ยวยังไม่ recap อิตาลีแล้วนะขอแบบพูดตอนสุดท้ายทีเดียวนะครับ อีกคู่ครับโปแลนด์เจอกับตุรกีคู่นี้มีโอกาสได้เข้าไปดูถือว่าคุ้มค่าราคาบัตรสุดๆนะครับเพราะว่าเป็นบิ๊กแมตช์จริงๆระหว่างทีม แดงขาวทั้งสองทีมก็เรียกได้ว่าโห สนุกมากนะครับสองทีมนี้คือเป็นเรียกได้ว่าทีมยักษ์ใหญ่ณโลกวอลเลย์บอลปัจจุบันนะครับเพราะว่าปีที่แล้ว ตุรกีก็เพิ่งขึ้นมาเป็นมือหนึ่งของโลกนะครับส่วนปีนี้ โปแลนด์นะครับจากที่เป็นทีมที่10กว่าของโลกนะครับพัฒนาจนตอนนี้มาขึ้นอยู่เป็นอันดับ2อันดับ3ของโลกซึ่งถือว่าเป็นทีมที่กำลังร้อนแรงกันสุดๆมาเจอกัน นะครับ คือ 2ทีมนี้ต่างกันตรงที่ เอาสิ่งที่เหมือนกันก่อนนะบอลแรกคือการเปิดบอลแรกคือเขาดีทั้ง2ทีมดีแบบดีมากๆทั้ง2ทีมจริงๆดีจริงๆแต่สิ่งที่ต่างกันคือ โปแลนด์เนี่ยมีค่าเฉลี่ยในการรุกได้เยอะกว่าเพราะว่าตำแหน่งคือแต่ละคนตบได้หมดครับหัวเสา2คนก็ทำแต้มได้ตลอด บีหลังตัวทำแต้มก็สามารถจบสกอร์สวยๆได้เยอะสตีเซียนะเขาก็จบสกอร์ได้เยอะบอลเร็วเขาก็ยังจบสกอร์ได้เยอะอีกเช่นกันแล้วก็บล็อกดีมากๆต้องยอมรับจริงๆส่วน ตุรกีก็เก่งครับแต่ว่าข้อเสีย ที่เขามีอย่างเห็นได้ชัดในรอบนี้ก็คือเขาเหมือนกับว่าไปฝากความหวังเกมรุกไว้ที่วากัสคนเดียวเพราะว่าคนนี้เล่น5เซต ได้39คะแนนคือไม่มันค่อนข้างจะเกินไปหน่อย <laughs> กับการที่แบบไปฝากไว้ที่คนคนเดียวคือทำสกอร์อยู่คนเดียวของตุรกีครับแล้วอย่างเซตสุดท้ายอะครับ วากัสก็คือโดนจับบล็อกหนักมาก ไม่แน่ใจว่าโดนบล็อกไปกี่ลูกแต่ที่แน่ๆคือต้นเซตอะโดนไป2ลูกติดก็เป็นเหตุว่าแบบทำให้ ตุรกีพ่ายแพ้เป็นส่วนหนึ่งครับเพราะว่าฝากไม่ได้บอกว่าวากัสไม่เก่งนะวากัสเก่งแต่มันว่าฝากไว้ที่คนเดียวแขวนไว้ที่คนเดียวมันก็เหนื่อยเหมือนกันเป็นการแบกทีมนะครับแล้วลูกสำคัญก็มี ก็แน่นอนก็ต้องวากัสทำแต้มได้เยอะก็ต้องเปอร์เซ็นต์การจ่ายหรือว่าคนเดาทางก็ต้องเดาไปที่วากัสทำให้แบบจับบล็อกได้โดนไปหลายลูกเหมือนกัน ก็เราได้4ทีมแล้วครับมาเจอรอบ semi-final นะครับรอบ semi-final คู่แรกนะครับอิตาลีเจอกับโปแลนด์เราว่า อิตาลีแหละจะชนะ แต่ว่าไม่คิดว่าจะชนะขาดขนาดนี้ แต่ว่าถ้าให้วิเคราะห์นะ เราว่า โปแลนด์ก็คือคืนวันศุกร์ใช่ไหมครับ โปแลนด์เล่น สองทุ่มครึ่ง ถึงประมาณ ห้าทุ่มกว่า เพราะว่าเล่น 5 เซต เสร็จแล้วตอนเช้าต้องมาแข่งตอน 17.00 น.นั่นแปลว่าเขาต้องเตรียมพร้อมตั้งแต่แบบสักประมาณบ่ายโมงอะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง โดยส่วนตัวมองว่าเขาได้พักน้อยเกินไป ทำให้แต้มออกมาค่อนข้างจะขาดเนาะทำให้อิตาลีได้เข้าชิง ชนะโปแลนด์ 3-0 3-0 เซต ณ ตรงนี้ โปแลนด์อิตาลียังไม่เสียเซตด้วยซ้ำในการเข้าชิง ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เป็นฝั่งเกมที่เป็น world class อีกเกมหนึ่งนั่นก็คือ บราซิลเจอกับญี่ปุ่น บราซิลอ่ะคือเกมรุกเขาเหนียวแน่นอยู่แล้ว แล้วก็เกมบล็อกเขาดีมากๆ คือณแมตช์เนี้ยก็ยังดีนะครับ บราซิลเกมบล็อกดีมาก แต่ญี่ปุ่นคือเหนียวคือเหนียวจริง แล้วก็เสิร์ฟดีจริง บอลรุกคืออาจจะไม่เปรี้ยงป้าง อาจจะไม่จุดตบสูงมาก แต่เขาแบบรุกกันเร็วโต้กลับกันเร็วมากๆ คือญี่ปุ่นมาในเวอร์ชันของญี่ปุ่น คือเล่นสไตล์ญี่ปุ่นแหละ แต่ว่าเป็นเวอร์ชันที่สุดทางที่แบบเสิร์ฟดีที่สุดตบรับดีที่สุดในเวอร์ชันของเขานะครับ ในเวอร์ชันของเขา แล้วก็เหนียวคือไม่ต้องพูดเหนียวเหนียวอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็ทำให้ญี่ปุ่นชนะไป 3-2 เซตนะครับ ถ้าให้มองคือเรามองว่าบราซิลชุดนี้อาจจะอ่อนไปที่ตัว OP หรือว่า Opposite Outside Hitter ก็คือตัว B หลัง อาจจะยังจบสกอร์ได้ไม่เหมือนสาวยุโรป ไม่ว่าจะเป็น บอสโควิด ไม่ว่าเหมือนจะเป็นสตีเซียอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าเหมือนวากัสของตุรกียังไม่ขนาดนั้น ก็ทำให้บราซิลเสียเปรียบในจุดนี้นิดนึงที่ตรงไม่มีตัวเคลียร์เกมนะครับ เพราะว่าถ้าตบแล้ว เราไม่ฝังเลยก็เอาญี่ปุ่นอยู่ยากทำให้แพ้ญี่ปุ่นไป 3-2 เซต คู่ชิงมาเจอกันครับ ระหว่างญี่ปุ่นกับอิตาลี เราแน่นอนว่าอิตาลีได้เปรียบแน่นอน เพราะว่าญี่ปุ่นเล่นมา 5 เซต แล้วก็อิตาลีเล่นมา 3-0 3-0 มา 2 แมตช์แล้วก็ โอเค อิตาลีได้เปรียบในเรื่องของพละกำลัง แต่ว่ามาดูในขุมทรัพย์ในเกมรุกคืออิตาลีเล่นได้ทุกตัวจริงๆ ตบได้ทุกตัวเป็นแต้มได้ทุกตัวเฉลี่ยแต้มได้ทุกตัวจริงๆ อิตาลีตบได้ทุกตัวไม่พอ แล้วยังมีคนเคลียร์เกมอย่างพอล่าอิโกนู ออกเสียงถูกหรือเปล่าไม่แน่ใจพอไลล่าอิโกนูอ่ะอันนั่นแหละ ก็คือ มีตัวเคลียร์เกมคือคุกคิกคุกคิกมา แล้วก็เจอพอล่าอิโกนูเคลียร์เกมไป ก็แบบสุดยอดจริงๆ จริง ๆ ควรที่จะจบ 3-0 เซตนะครับ เรามองว่าเซตที่ 3 อิตาลีอาจจะชะล่าใจนิดนึง อาจจะเกมอืดนิดนึงทำให้ปิดไม่ได้ แต่ว่าเซตสุดท้ายก็กลับมาปิด 3-0 เซต คู่ชิงเอาจริง ๆ อิตาลีเหนือกว่าทุกอย่างทั้งขุมกำลังในการเล่นเกมรุกที่ดุดันนะครับ ตัวรุกลุกได้ทุกตัว แล้วก็ญี่ปุ่นก็อาจจะพละกำลังอาจจะถดถอยลงไปแล้ว ก็อิตาลีชนะไป 3-1 เซตนะครับ จริงๆ ควรที่จะชนะ 3-0 ด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่าเหมือนกับเซต 3 อิตาลีอาจจะติดประมาทนิดนึง ก็จบสกอร์ไม่ได้นะครับทำให้อิตาลีเป็นแชมป์ VNL 2024 นะครับ พร้อมกับขึ้นเป็น World Ranking อันดับ1นะครับ แต่ที่น่าตกใจก็คือดูสถิติตรง อิกานูนะครับทำสกอร์ไป 23 คะแนนจากการได้ลูก 28 ครั้ง นั่นแปลว่า error 0คนอะไรที่ตบไม่เสียเลยประมาณ 20 28 ครั้งตบไม่เสียเลย แล้วได้แต้มเยอะมาก เรียกได้ว่าสุดๆ จริงๆทำให้ตอนนี้อิตาลีนะครับ ขึ้นเป็นมือหนึ่งอันดับโลกแทนบราซิลนะครับ ปีที่แล้วยังคัดโอลิมปิกไม่ได้ แต่ปีนี้ได้แชมป์ VNL พร้อมกับเป็นมือหนึ่งของโลก แล้วก็โอลิมปิกนี้สนุกแน่นอนตามเชียร์กันต่อ